รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปที่อำเภอเลาขวัญจังหวัดกาญจนบุรีค่ะ ซึ่งถือว่าเป็นพื้นที่ที่เรียกได้ว่าเป็นอีสานของกาญจนบุรี นั่นก็คือในอดีตนั้นมีความแห้งแล้งแล้วก็กันดารอย่างมากเลยทีเดียว แต่ปัจจุบันค่ะ ได้มีผู้น้อมนำแนวพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่ เก้า และในหลวงรัชกาลที่ สิบ ที่ได้สืบสานรักษาต่อยอด โดยมีธนาคารน้ำใต้ดิน เพื่อแก้ไขปัญหาน้ำแล้ง น้ำท่วม นำมาใช้ในอำเภอเลาขวัญ จนทำให้ปัจจุบันนี้ พื้นดินของอำเภอเลาขวัญนั้นกลับมีความชุ่มชื้น จะเป็นอย่างไรไปติดตามกันค่ะ
ผมวิชัยปัทมวิภาคนะครับนายอำเภอเลาขวัญนะครับ ก็ก่อนอื่นก็ต้องเท้าความนิดนึงคืออำเภอเลาขวัญเนี่ยเป็นอำเภอที่ได้ฉายาว่าอีสานภาคกลางนะครับ ก็คือมีความแห้งแล้งมาก มีความแห้งแล้งแล้วก็เป็นเป็นอำเภอที่ที่เป็นเงาฝน เงาฝนคือหน้าฝนน้ำไม่ค่อยมีนะฮะคราวนี้พอผมได้มาเมื่อประมาณปีหกสี่ผมย้ายมาปุ๊บเนี่ยผมก็มาดูแต่หลักหนึ่งที่ผมทำคิดเสมอ คิดเสมอคือหลักของบวรเป็นหลักพื้นฐานของการพัฒนาสังคมไทยในระดับระดับรากหญ้าแล้วกัน ก็คือผมก็เลยว่าใช้หลักบวรมาในทำในทุกมิติ อย่างเช่นกรณีของเรื่องภัยแล้งหรือเรื่องอะไรที่นี่ฮะผมก็เลยจะมองว่าเอ๊ะเราจะทำได้ยังไงอะไรก็จนจนมาเจอพระอาจารย์ที่วัดน้ำคุ้ง เจอพระอาจารย์ที่วัดน้ำคุ้งท่านก็ทำเรื่องน้ำใต้ดิน เราก็มาร่วมศึกษาแล้วก็ถามท่านว่าท่านทำได้ยังไงอะไรเงี้ยท่านก็ทำก็ก็ที่สำคัญที่สุดคือความเพียร ความเพียรความอดทนที่ท่านรอเก้าท่านได้ได้นั่นไว้นะครับ ก็เลยก็ดูก็ติดตามก็เออใช้ได้แล้วก็ เป็นตัวชี้วัดง่ายๆชี้วัดแบบทางทางของของธรรมชาติเลยอย่างเช่นต้นไม้พวกดอกกระเจียวความชุ่มชื้นถ้าเราได้ไปในวัดนั้นน่ะเราก็จะมีว่าทำไมลมมันเย็นทำไมจากที่เป็นแล้งเลยนะฮะก็จะมีท่านพระอาจารย์ท่านก็ให้ดูอย่างเงี้ยฮะก็เลยเลยเป็นว่าเออมิติเนี่ยเรื่องน้ำนี่โอเคแล้วคราวนี้ก็ความโชคดีของของชาวเลาขวัญก็คือเมื่อวันที่สามเมษายนสองพันห้าร้อยสิบห้า กรมทรัพยากรน้ำบาดาลเนี่ยเขาได้ได้ ได้เปิดโครงการตรงนี้นะฮะเป็นโครงการน้ำบาดาลขนาดใหญ่ในพระราชดำริซึ่งความชาวเลาขวัญก็ปลาบปลื้มปิติมากที่ท่านรอสิบท่านได้เสด็จมาเปิดให้นะครับเราก็เลยมองว่า ตอนนี้อย่างเลาขวัญเราเนี่ยผมก็มองว่าน้ำใต้ดินเราโอเคแล้วทั้งองค์ความรู้ของตัวพระอาจารย์ด้วยแล้วก็ได้มีน้ำบาดาลด้วยเราก็พัฒนาเป็นน้ำผิวดินพร้อมกันก็ได้ทำในหลายโครงการแต่หลักการของเราคือบวรนะครับอย่างที่ที่เราเห็นว่าเราต่อยอดยังไงอย่างเช่นมีน้ำและ วัด วัดเป็นต้นให้และเป็นต้นเรื่องน้ำและคราวนี้เราทำไงก็ ผมก็ไปที่กศนก็ดูกศนก็จะต่อยอด ต่อยอดเรื่องของเอ่อ โรงเรียนนอกระบบกศนเราจะนึกถึงน้องที่อยู่นอกระบบนะฮะก็ว่ากศนทำไงก็ก็ในหลายมิติกศนไปแล้วก็เราก็ยังมีโรงเรียนในระบบอย่างเช่นโรงเรียนเลาขวัญและบำรุงเนี่ย เราทำข้างหลังของโรงเรียนน่ะเป็นโคกหนองนา แล้วก็ใช้ศาสตร์พระราชาลงในทุกมิติแต่ว่าในมุมมองผมเนี่ยให้เด็กเขาคิดเองทำเองเขาอยากทำอะไรทำในในดินแดนนั้นนะฮะก็เลยเป็นเป็นที่มาของว่าบ้านวัดโรงเรียนแล้วก็ราชการเราก็มีกำลังตรงไหนเราก็ไปเสริมเขามีโครงการตรงไหนที่ดีที่เกิดประโยชน์ในทุกมิติเราก็ส่งเสริมแต่เราจะไม่เราจะไม่ทำแบบแข่งกันคือว่าพอหน่วยงานนี้ทำเราจะไปทำไม่เราบูรณาการร่วมกันเฮ้ยคุณทำอยู่แล้วเราไปเสริมเราเอาตัวนั้นมาเป็นตัวให้อื่นคือทุกที่จะเป็นต้นแบบในแต่ละมิติของทุกที่ครับนี่คือคือหลักการในการพัฒนาของเราคือบ้านวัดโรงเรียนครับผม
อาตมารับผิดชอบ ระบบน้ำประปาอยู่ ก็หมู่บ้านอยู่ แล้วน้ำมันก็จะขาดแคลนพอหน้าแล้งจะขาดแคลนทุกปีทุกปีพอมาปีหกสองนี้ไม่มีน้ำเลยปลายปีปลายปีปลายปีไม่มีน้ำเลยก็ก็ลำบาก ก็พอดี พอดีไปเจอใน ในเฟซ มีคนเข้าแชร์ แชร์เรื่องธนาคารน้ำระบบปิดและระบบเปิด อาตมาก็พยายามศึกษาในวิดีโอนั้นอยู่พอสมควร ดูดูดูไล่รอบเพื่อจะถอดรหัสคำพูด พอดูแล้วก็เออนี่นี่มันเป็นการ เป็นการเอาหมู่บ้านเนี่ยทำเป็นเขื่อนเขื่อนใต้ดิน ก็เลยคิดคิดจะ คิดจะรณรงค์ให้ชาวบ้านช่วยกันทำ แล้วก็ลงมือลงลงมือทำพร้อมกันไปเลย ก็ถ้าจำไม่ผิดก็น่าประมาณกลางเดือนกรกฎาคมปีหกสอง ก็ลงมือทำไป พอทำบ่อแรกเสร็จฝนก็ไม่ตก เราก็คิดเอ๊ะถ้าที่ที่เราทำเนี่ยก็คงจะยากแหละ เราก็ต้องมาหาวิธีว่าเอ๊ะ ทำยังไงให้น้ำลงลุ่ม ก็มาทำตามชายคากุฏิ ชายคาอาคารเพราะว่าเวลาฝนตก ฝนตก น้ำมันจะรินพอรินแล้วมันจะลงลุ่ม พอลงลุ่มแล้วสักสามสี่ครั้งอากาศที่เราอยู่มันก็เริ่มเปลี่ยนแปลง เริ่มเปลี่ยนแปลง แต่ว่าปีนั้นฝนมันตกน้อย ฝนมันตกน้อย พอตกน้อยมันก็ ไม่ค่อยเห็นความเปลี่ยนแปลงอะไรสักเท่าไหร่หรอกแล้วก็เราก็ศึกษา ศึกษาตามลูกศิษย์ของหลวงพ่อสมาน แสงสีหรือว่า ท่านเจ้าคุณพระนิเทศศาสนคุณ ท่านรณรงค์มาเกือบสามสิบกว่าปีแล้ว ก็พยายามศึกษาตามลูกศิษย์ที่เอาไปวางจุดวางตำแหน่ง ทั้งระบบปิดระบบเปิดแล้วก็พยายามศึกษา ยอมนอนดึกอยู่หลายเดือนศึกษาถอดคำพูดถอดรหัส แล้วก็มาทดลองหลายๆอย่าง ทดลองแกว่งน้ำในอ่างน้ำซ้าย เอามือทั้งสองมือหมุนไปหมุนมาตามแรงเวียงของโลกหมุนรอบตัวเอง ก็ศึกษามาเรื่อยทดลองว่าถ้าน้ำตรงนี้ ถ้าเอาท่อไปปักไว้ น้ำตรงนี้ข้างมันจะแห้งเร็วไม่เร็วเราก็ทดลองเอาคือต้องบอกว่า ควบคู่กันไปเลย แต่ว่าระบบเปิดเนี่ยเราทำแบบสมัครเล่น พอเราขุดไม่เป็น พอเราขุดไม่เป็นเนี่ย มันก็ได้อยู่แต่ว่ามันเห็นผลช้า แต่ระบบปิดเนี่ย มันเป็นการสนับสนุนในเขตที่เราอยู่ ทำในเขตที่เราอยู่มันมันมีความชุ่มชื้น พอมีความชุ่มชื้นเนี่ย มันก็จะช่วยดึงฝน แต่ว่าระบบเปิดเนี่ยมีผลมาก ระบบเปิดนะถ้ามองมองตรงๆแล้วมันคล้ายๆกับลุ่มขนมครก ลุ่มขนมครกที่ น่าจะเป็น ของในหลวงรัชกาลที่เก้า คล้ายกันเป๊ะเลยแต่ว่าลุ่มขนมครกเนี่ยมันเป็น มันเป็นเป็นเป็นมันเป็นผลประโยชน์สำหรับพื้นที่แคบๆแต่ว่าลำห้วยเนี่ย มันเป็นผลประโยชน์ สำหรับพื้นที่กว้างทั้งหมู่บ้านเลย โดยอาศัยลำห้วย โดยอาศัยแรงดันน้ำ แรงน้ำแรงดันน้ำที่น้ำไหลมาเนี่ย เพราะว่า อาตมาก็คิดว่า ปลายน้ำหนึ่งกิโลเนี่ย ปลายน้ำหนึ่งกิโลเนี่ยแรงดันเนี่ยต่อวินาทีเนี่ยมันเป็นเส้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 นตันเลย แล้วมันจะกดพอกดปุ๊บมันก็จะไปเป็นกิโลสองกิโลเลย พอพอสิ้นหน้าฝน ปีหกสองแล้ว พอสิ้นหน้าฝนปีหกสองแล้ว เรามาสังเกตพฤติกรรมเพราะว่าอาตมาเนี่ยบวชมาเนี่ย ปีนี้ปีที่สามสิบสามแล้ว พอต้นไม้ที่เห็นเนี่ยส่วนมากอาตมาปลูก เพราะเมื่อก่อน ใบไม้ก็จะออกใบต้องนู่นเลยเมษาพฤษภาเลย เมษาพฤษภาเลยแต่ ขนาดเราได้ฝนเล็กๆน้อยๆตามชายคาเนี่ย ต้นไม้ที่เราปลูกเนี่ยเดือนกุมภากับต้นเดือนมีนาเริ่มแตกใบอ่อนแล้วในขณะที่ปีหกสามเนี่ย ต้นปีนะแล้งจัดเลย น้ำประปาในหมู่บ้านไม่มีใช้เลยต้องรออบต.มาส่งแต่ต้นไม้ที่เราปลูกไว้เนี่ย แตกใบอ่อนเราก็คิดว่าเออเรามาถูกทางแล้ว เราก็ขยายผล พอขยายผลเราก็พยายามประชาสัมพันธ์ มีงานบวชงานแต่งถ้าเราจับไมค์เราก็จะพูด <laughs> จะพูด <laughs> เราก็จะพูดก็พูดแม้แต่มีเพื่อนพระภิกษุอยู่ต่างอำเภอต่างจังหวัดเราก็พยายามแนะนำทางเฟซอะไรเนี่ย เขาจะทำไม่ทำเราก็ถือว่าเราทำหน้าที่ว่า เราทดลองพอได้พ้นแล้ว พอได้พ้นแล้ว พอได้พ้นแล้วแล้วก็ มีคนทำตามบ้าง ไม่ตามบ้างมีการวิพากษ์วิจารณ์บ้างก็เป็นเรื่องธรรมดา เพราะ มันเป็นแนวใหม่จริงๆเลย มันเป็นแนวใหม่จริงๆเลยแต่ว่าพอ พอปีหกสามอ่ะฝนแรกของปีอาตมาจำได้เลยวันที่สิบสามเมษายนฝนตก ตกเฉพาะที่วัดนี่เลย โรงเรียน โรงเรียนอยู่ อยู่แค่นี้แค่ดินหลายๆแต่ว่าที่วัดเป็นน้ำข้างเลย ล่างวัดก็เหมือนกัน ด้านด้านโบสถ์ก็ตกแค่ครึ่งโบสถ์ เราก็เอ้ย เราไม่ค่ายหน้าแล้ว เรามาถูกทางแล้ว แล้วก็ทิ้งไปประมาณวันที่หนึ่งพฤษภา ฝนตกอีกก็ตกเฉพาะที่วัดนี่แหละแต่ว่ามันจะออกข้างแหละ ออกออกคืบคืบไป คืบไปข้างหน้าข้างหน้าอีกเป็นวงกว้างเข้าไป พอพอหลังจากพฤษภาแล้วมิถุนาฝนดี ฝนตกดีแต่หมู่บ้านอื่นไม่ค่อยได้ฝน หลายๆคนเขาก็เออ มีการวิพากษ์วิจารณ์ฟุกเป้าอะไรเป้าไปทำนองนั้นแต่เราก็เฉยๆแล้วก็มีหน้าที่ทำ แต่ปีปีหกสามเนี่ยก็จะ ช่วงช่วงนี้ตัวเนี้ยก็จะท้อมากเหมือนกัน เพราะการวิพากษ์วิจารณ์หลายๆอย่างเนี่ยท้อมากเหมือนกัน เราก็มานึกถึงในหลวง ในหลวงท่าน ทำความเพียร เอ๊ะ ทั้งที่เราไม่มีทุน ทฤษฎีในหลวงเนี่ย เรียกว่าใช้กำลังเป็นหลัก และใช้ความเพียร เพียงแต่ว่า ค่อยๆทำไป เราก็เออมันหยุด เราก็เริ่มทำปุ๋ยหมัก พยายามจะปลูกผักสวนครัว เพื่อ ลดต้นทุน แล้วก็จะเพาะ เพาะต้นไม้ก็จะใช้กระป๋องเศษแก้วน้ำแข็งอะไรเนี่ย ทำปุ๋ยหมักก็ใช้เศษใบไม้ แล้วก็คัดให้มีกิ่งบ้างก็ข้อข้อมูลสัตว์ของชาวบ้านมามาผสมไปอะไรไป ก็ค่อยๆทำมา แล้วพอมา เมื่อปีหกห้า ที่ในหลวง ที่ท่านเสด็จมาเนี่ย อาตมาทราบว่าแฝกเขาเรือ ก็เลย ก็เลยไปขอแฝกเขามาปลูก เขาก็ มาปลูกพอมาปลูกเนี้ย พื้นดินเราไม่ไม่ไม่ดี แต่ว่าเราเราเริ่มพอมีน้ำแล้วตามการทำธนาคารน้ำเนี่ย เราต้องมีน้ำให้ หญ้าแฝกถือว่าเป็นหญ้าที่ทนแล้วนะ เราก็มีต้องมีน้ำให้เราก็พยายามปลูกพอปลูกปลูกไป พอได้ไร่เดือนเออแฝกเริ่มดีขึ้น ดิน ดินมันก็ดีขึ้น พอดินดีขึ้นเนี่ย เรารู้เลย ธนาคารน้ำระบบปิดกับกับหญ้าแฝกเนี่ยมันป่าท่องโก้เลย เข้ากันได้ดีมากเลย <laughs> ก็เลย เลยมันมันเป็นเวลาที่สั้นแล้วปีนี้อากาศร้อนเราทำไม่ได้การจะไปเก็บ เศษพืชมาทำปุ๋ยนะอากาศร้อนมาก อย่างธนาคาร ระบบปิดเราก็ทำอยู่ เราก็ทำอยู่ พออากาศร้อนเราก็สู้ไม่ไหว เราก็ต้องพักแต่ว่าในขณะที่ปีหกหกเนี่ยเราพอมีน้ำแล้ว แล้วชาวบ้านก็พอได้อาศัย ได้ทำมาหากินเล็กๆน้อยๆ ก็เริ่มมีเปลี่ยนแปลงมาปีมาปีนี้ชาวบ้าน เริ่มยอมรับแม้แต่นักการเมืองท้องถิ่นก็จะเริ่มสนใจฟังแล้ว ถ้าเมื่อก่อนเนี่ยเขาก็จะพยายามถ้าเราจะพูดเรื่องนี้เขาก็พยายามจะชิงชิงออก พยายามอ้างมีธุระบ้างอะไรบ้างแต่ปีนี้เขาเริ่มสนใจฟังอะนั่งฟังแหละ นั่งฟัง เพราะว่าปีปีต่อไปเนี่ยจะขยายแฝก ทีนี้เรามีพันธุ์เองละ เราก็จะขยายของเราได้แหละ ปีหนึ่งปีปีหนึ่งสองสามงานปีหนึ่งสองสามงาน ทีนี้การปลูกหญ้าแฝกเนี่ยเราก็มาเข้าใจแล้ว ที่ชาวบ้านเขาปลูกเขาปลูกปลูกแถวเดียวก็เลิกเลย แต่ว่าการปลูกหญ้าแฝกของในหลวงเนี่ย มันต้องปลูกทั้งแปลงเลยถ้าตรงไหนดินไม่ดีต้องปลูกเลย และต้องค่อยๆทำถ้าทำมากเราดูแลไม่ไหวหรอก มันก็จะแห้งตายแต่เราค่อยๆทำนะดินมันจะค่อยดีขยับไปขยับไป จากประสบการณ์ที่ผ่านมา ถ้ามาปัญหาหรืออุปสรรค ไม่มี เพราะอุปกรณ์เนี่ยเศษปูนเศษอะไรในหมู่บ้านเนี่ยเยอะมาก เยอะมากเลย แต่ว่า <laughs> อุปสรรคคือการขุด การขุดเนี่ยถ้าขุดด้วยมือเนี่ย ลุ่มจะช่วยมาตรฐานคงทน แล้วเราสามารถเอาไปทิ้ง ทิ้งที่อื่นได้ แต่ถ้าใช้รถขุดเนี่ยลุ่มไม่ช่วย แล้วดินก็จะค้างมาก พอดินค้างมากน้ำไม่ลง กลายเป็นสกัด สำหรับการทำธนาคารน้ำระบบปิดเนี่ยในส่วนตัวที่ประสบการณ์ ลึกไม่มาก เต็มที่ก็ อาตมาก็มองว่าหนึ่งร้อยห้าสิบก็ถือว่าลึกเกินแล้ว ประมาณแปดสิบหนึ่งเมตรเมตรยี่สิบเนี่ยกำลังช่วยเลยเพราะว่าพืชเรารากแค่นี้เองอ้อยมันนะ ถ้าเราไปทำลึกล่ะ พืชเราไม่ได้แล้วพืชเราไม่ได้เพราะว่าเพราะว่ามันต้องอาศัยเพราะว่าอย่างอ้อยเนี่ยรากแค่นี้เราไปทำเม็ดพืชเราไม่ได้กินอ่ะ ก็เลย ก็เลยแต่ว่าท่อเนี่ยสำคัญมาก เพราะว่าดินเรามันมีแก๊สมีอากาศ ท่ออากาศเนี่ยสำคัญมากเพราะที่ ที่ที่พระอาจารย์ทำรอบๆอาคารเนี่ยมือใหม่เราใช้ เราใช้ท่อเล็กเพราะเราก็ไม่รู้ เราใช้ท่อเล็กเราก็ไม่รู้ แต่ถ้าท่อใหญ่เนี่ย อากาศออกมากน้ำไปมาก อากาศออกมากน้ำไปมาก แล้วพอมาเราเริ่มทำมาปีหกสอง หกสาม หกสามนะได้ฝนพอสมควรหกสี่นี่ได้ฝนดีพอปีหกห้าคือพระอาจารย์เนี่ยตั้งใจจะปลูกเป็นทุ่งดอกกระเจียวในลานวัดด้วย ปีหกสี่เนี่ยเราก็ปลูกกระเจียวไปประมาณสามสี่ร้อยจุด เราก็ เราก็ ประชาสัมพันธ์นะเราจะทำให้เป็นแหล่งท่องเที่ยว แต่ว่า พอ พอเราปลูกไปแล้วพอสิ้นหน้าฝนไปแล้ว พอฝนมากระเจียวที่เราปลูกก็ร้อนไปถึงห้าสิบจุด ทีนี้เราก็มามองว่าเออที่เราทำเนี่ยเราไม่มีที่เอาน้ำขึ้นมาใช้ เราก็เลยขุดสระ ทางด้านทิศใต้ที่เป็นที่ต่ำที่สุดของวัด พอขุดสระปุ๊บเราก็ปลูกกระเจียวมากกว่าเก่าอีก สรุปปีหกหกเนี่ยกระเจียวเราร่อนมาเป็นพันต้นเลย เราก็ดีใจ <laughs> ดีใจ ดีใจ แล้วก็ดีใจเพราะว่าปีหกสอง หกสาม หกสี่เนี่ยเราทำแต่เราไม่มีแรงที่จะเอาน้ำขึ้นมาใช้ เราก็เลยขุดสระเล็กๆประมาณสองงานแต่ว่าลึกมีมีสะดือน้ำ ถ้าบริเวณแถวๆนี้ ที่อาตมาขุดตามลำห้วย ขุด ตามวัดเนี่ย จะรู้เลยว่าจุดที่น้ำขึ้นที่ได้เนี่ย จะอยู่ระดับ แปดถึงเก้า เมตร น้ำมันถึงจะวนเวียนกันได้ แต่บางที่บางพื้นที่เนี่ยอาจจะแค่หกเมตรเจ็ดเมตร แต่บริเวณเนี้ยประมาณ แปดถึงเก้า เมตร พอเราขุดปุ๊บ เราก็ ใช้โซลาร์เซลล์ ใช้ปั๊ม ใช้ทำใช้แบบง่ายๆไม่ต้องลงทุนใส่ไฟเก่าๆแล้วมาต่อพันไปเราใช้ไปใช้มาได้ปีหนึ่ง ต้นไม้เราก็เปลี่ยนไปเยอะเลยเพราะ เพราะว่า เรามีน้ำให้ทั้งปี แต่ว่าเมื่อก่อน เมื่อก่อนมันได้พ่นตอนต้นไม้ใหญ่ต้นไม้ใหญ่เนี่ยไม่เช่าไม่ต้องรอฝนตก ใบก็แตกออกถ้าในหมู่บ้านเนี่ยรวมๆชาวบ้านด้วยที่เขาทำบ้างถูกบ้างไม่ถูกต้องบ้างเนี่ยน่าจะเกินสองร้อยนะ แต่ว่ามันอยู่ห่างกันไปหน่อยนึง มันอยู่ห่างกันไปหน่อยนึง ถ้าใครมีที่สักสิบกว่าไร่ยี่สิบไร่โอ้โห ถ้าทำแล้วพอเปิดอะ จบเลย เพราะมัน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 จะมีไร่จุดแต่ว่าถ้าใครมีที่ไร่สองไร่เนี่ย ทำยาก มันก็ได้แค่ระบบปิด พอมีความชุ่มชื้นทำให้อาคารบ้านเรือนเราเย็นพออาคารบ้านบ้านเรือนเราเย็นเนี่ยมันก็ประหยัดพลังงานประหยัดค่าไฟ คือจากจากประสบการณ์ตั้งแต่ปีหกสองที่ทำมาเนี่ยไม่ได้เปิดแอร์เลย แล้วแล้วระบบเปิด แล้วระบบเปิดตัดลำห้วยเนี่ยมันเป็นอะไรที่ว่าไม่ต้องลงทุน ที่ไม่ต้องซื้อไม่ต้องขอแล้วระบบเปิดเนี่ยพ่นของมันเนี่ยมัน มันจะทำให้เวลาฝนตก จะไม่มีลม บ้านไม่พัง แล้ว ฟ้าไม่แรง เวลาฝนตกเนี่ย ที่ประปา ประปาหมู่บ้านของ ที่เนี้ย ปี คืออาตมาเริ่มไปทำห้าแปดห้าเก้า ห้าแปดห้าเก้า หกสิบหกหนึ่งหกสองเนี่ย ช่างที่ต้องไปเปลี่ยนสวิตช์แซงนะอัตโนมัติ สามสี่คน พัดน้ากันเปลี่ยนเลย เพราะมันต้องพึ่งช่างต้องมีเครื่องขึ้นไปสวิตช์แซง แต่ตั้งแต่กลางปีหกสองมาทุกวันนี้ยังไม่ได้เปลี่ยนสวิตช์แซงเลย มันบอกถึงฟ้าฟ้ามันจะไม่ใช่แลบ คือฟ้าไม่แรง อย่างเพื่อนบ้านเนี่ยอยู่ทางทิศใต้เนี่ย อู้เรามองนึกว่าฝนนะเราก็โทรไปดีใจด้วยฝนตกก็บอกอาจารย์มีแต่ลม แต่ของเรานี้ฝนตกลมไม่แรง บางจุดที่เราไปทำระบบเปิดเนี่ย เขาก็จะไปสูบน้ำที่เราขุดได้แหละ ทำน้ำหยดให้มันก็จะมีมีบางคนเนี่ย ก็บอกโอ้อาจารย์ตั้งแต่ตั้งแต่ผมมาเป็นเคยอยู่เนี่ยยี่สิบปีไม่เคยมีน้ำใช้อย่างนี้เลยนะ คือที่อาตมา ทำระบบเปิดนะไม่ได้ว่างอะไรเลยว่างให้ฝนตกอย่างเดียวแค่นั้นแหละ แล้วก็เป็นอย่างนั้นเลย
อำเภอเลาขวัญจะเป็นพื้นที่ ดินร่วนปนทรายนะครับเพราะว่าเป็นพื้นที่เก็บน้ำไม่อยู่จะเป็นพื้นที่แห้งแล้งคืออีสานภาคกลางครับ มันจะมีความแห้งแล้งเยอะในอำเภอเลาขวัญดังนั้น เวลาเราทำการเกษตรเนี่ยครับจะไม่ค่อยได้ผลผลิตแล้วก็ ยิ่งช่วงนี้จะเป็นช่วงที่แล้งเยอะนะครับซึ่งที่ผ่านมานะครับ เราได้ศึกษาเกี่ยวกับธนาคารน้ำใต้ดินกับอาจารย์พระอาจารย์นะครับเราได้เห็นผลถึง น้ำที่มีความชุ่มชื้นเพราะว่าเวลาฝนตกลงมาเนี่ยเรามีบ่อเก็บน้ำไว้ในใต้ดินเก็บน้ำไว้ใช้ถ้าชาวบ้านทุกคนเนี่ยช่วยกันทำนะครับน้ำสระที่เรา ที่เราเก็บกันไว้นะครับมันจะไปเกิดกับหมู่บ้านข้างเคียง ซึ่งเป็นบ่อระบบน้ำเปิดนะครับแล้วก็ ผลที่เห็นที่ผ่านมานะครับ เวลาฝนตกหรือว่า มี พายุหรืออะไรนะครับฝนตกเนี่ยจะตกโซนเรานี่เยอะมากที่สุด ซึ่งเราได้ศึกษากับ เรื่องของฝนหลวงนะครับถ้าจุดไหนมีความชุ่มชื้นเนี่ยฝนจะตกได้เยอะฉะนั้นเวลาเราทำธนาคารน้ำใต้ดินเราจะเห็นผลว่าที่อื่นไม่ตกแต่ที่เราเนี่ยฝนจะตก แล้วปัจจุบันนะครับปัจจุบันที่เราทำกันอยู่เนี่ย ข้าวนะครับ โซนผมเนี่ยจะเป็นโซนที่ได้ข้าวแล้วจะไม่มีเรื่องของการแห้งแล้งแต่โซนอีกโซนหนึ่งที่ถัดจากเราไปเนี่ยครับ เขาจะเปิดภัยแล้งนะครับเพราะว่าน้ำไปไม่ถึงน้ำ ไม่มีน้ำเลี้ยง พันธุ์ข้าว ไม่สามารถที่จะเอาข้าวไปรับประทานได้นะครับตอนนี้เรา ผลตอนนี้นะครับเวลาเราขุดสระ ในพื้นที่รอบๆของวัดน้ำคลุ้งที่เราทำกันอยู่เนี่ยครับ จะเกิดน้ำใต้ดินจะมีน้ำออกมาในก้นสระเวลาเราขุดเราจะเจอน้ำในละแวกใกล้ๆถ้าเราช่วยกันทำนะครับ ในอำเภอเลาขวัญผมเชื่อว่าในอนาคตเนี่ย เรา เราจะไม่แล้งมันเป็นการแก้ปัญหาได้อย่างยั่งยืนเพราะว่าเรา เราพื้นที่เราเราใช้น้ำบนดินนะครับน้ำบนดินซึ่งน้ำบนดินเนี่ยถ้าเราใช้แล้วมันก็จะหมดไปแต่ถ้าเราทำเรื่องของการฝากน้ำไว้ เวลาหน้าแล้งเราก็จะมีน้ำน้ำใช้นะครับแล้วเราก็จะไม่แล้งเหมือนเหมือนที่อื่นจะไม่เป็นอีสานภาคกลางอีกต่อไปถ้าเราร่วมกันทำธนาคารน้ำใต้ดินนะครับ
บริเวณนี้เนี่ยจะเป็นที่แห้งแล้งเราก็จะมีแบบศาสตร์ของเป็นเหมือนกับปราชญ์เรื่องดินนะฮะเอาชนะดินยังไงด้วยไม่ใช้ยาอย่างเงี้ยที่นี่ก็มีที่หนองฝ้ายนี่ก็มีนะครับก็ก็เป็นที่มาของว่าเออเราเราบ้านวัดโรงเรียนเพราะว่าเรามีเนี่ยภูมิปัญญาผู้สูงอายุอะไรเงี้ยอย่างที่หนองฝ้ายก็จะมีมีเราเรียกว่าปราชญ์แต่ตอนนี้ท่านก็อายุเยอะแล้วท่านจะวิเคราะห์เรื่องดินได้ได้แบบและโดยไม่ใช้ยาด้วยนะครับแต่ตอนนี้ท่านก็อายุเยอะแต่ก็มีสวนผมก็เคยเข้าไปสวนนั้นแล้วที่ที่เขาสอนในการทำเรื่องดินเอาชนะดินได้ยังไงด้วยหลักที่ไม่ใช้ยาก็ถึงบอกว่าเลาขวัญเราเนี่ยเรามีหลายอย่างก็อยากให้มาศึกษาอยากให้มาเรียนรู้ในส่วนตัวคือเราเป็นนักปฏิบัตินะ เราก็เห็นผล <laughs> เราก็เห็นผลแล้วเราอยู่กับชนบทมาเราก็เห็นในเรื่องของการเป็นอยู่ของชาวบ้านอย่างหนึ่งก็คือว่าพอมีพอกินพออยู่อันนี้หนึ่งแล้วเหลือก็ไปใช้แล้วที่แน่นอนที่เราทำและขับเคลื่อนมาตลอดเนี่ยคือลดรายจ่าย เพราะเขามีกินมีใช้มีผลิตแต่ตอนเนี้ยอย่างผมทำในบางตัวเทคโนโลยีเข้ามาประกอบในการดำเนินชีวิตด้วยเพราะว่าช่วงนี้มันมีเทคโนโลยีอะไรที่แบบง่ายๆที่ชาวบ้านเขานั่นได้ไม่ลงทุนมากอย่างเงี้ยครับก็เลยเลยอยากอยากฝากพวกเราอะว่าให้น้อมนำน้อมนำเนี่ยให้มาใช้มันเป็นชีวิตประจำวัน และน้อมนำมาใช้ได้เลยไม่ได้ไม่ได้ต้องลงทุนอะไรมากมายขอขอให้ใช้ได้เกิดประโยชน์การหมุนเวียนการอะไรเงี้ยครับ นะครับมันลดรายจ่ายแน่นอนครับผม
และนี่คือเรื่องราวของสิ่งที่ดีๆมีอยู่ในอำเภอเลาขวัญนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความร่วมไม้ร่วมมือ พลังความสามัคคี ระหว่างบ้าน วัด โรงเรียน แล้วก็ชุมชนที่ได้น้อมนำแนวพระราชดำรัสของเรื่องของธนาคารน้ำใต้ดิน มาแก้ไขปัญหาให้กับชุมชน ถึงวันนี้อำเภอเลาขวัญกลับมามีพื้นดินที่ชุ่มชื้น แล้วเกษตรกรก็สามารถที่จะทำการเกษตรและมีน้ำไว้ใช้อุปโภคบริโภคได้แล้วค่ะ